เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้ เอาละยังไงงานนี้ด่วนเลยนะเมื่อจีนช็อกคูณสองทีมชาติไทยอันดับโลกแซงเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์เมื่อหลังจากที่ทีมชาติจีนสุดช็อกนะฮะพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติอินโดนีเซียไปศูนย์ต่อหนึ่งในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสามเมื่อคืนที่ผ่านมานอกจากทีมชาติจีนจะร่วงตกรอบฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสามอย่างเป็นทางการแล้วจากผลการแข่งขันดังกล่าวที่พ่ายต่ออินโดทำให้คะแนนโลกของจีนติดลบมากถึง ลบ สิบห้าจุดศูนย์ห้า คะแนนคะแนนรวมสะสมหล่นไปอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้าจุดเก้าศูนย์ คะแนนซึ่งนั่นก็ส่งผลให้ทีมชาติไทยอันดับแซงทีมชาติจีนครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์โดยทีมชาติจีนลงไปรั้งอันดับที่ เก้าสิบหก ของโลกส่วนทีมชาติไทยขยับขึ้นมารั้งอันดับที่ เก้าสิบเจ็ด ของโลกอย่างไม่เป็นทางการในครั้งนี้นะโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะถือว่าเป็นอะไรที่อืมต้องสำหรับทีมที่พร้อมเท่านั้นที่เข้าไปลุยกับทางด้านของศึกฟุตบอลโลกในครั้งนี้ได้ซึ่งถ้าไทยนะฮะหลุดเข้าไปแล้วยังไม่พร้อมผมว่ามีโอกาสที่ไทยจะโดนตบนะฮะคะแนนเนี่ยไปเยอะพอสมควรเลยนะเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันก่อนครับถูกต้องแล้วก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันต่อไปครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงด่วนเลยนะเมื่องานนี้ห้าทวีปเอเชียคว้าตั๋วไปฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ในขณะนี้ เมื่อการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียเดินทางมาถึงบทสรุปสำคัญล่าสุดมี ห้า ทีมจากทวีปเอเชียที่ผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้ายของศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ได้สำเร็จได้แก่ญี่ปุ่น อิหร่าน เกาหลีใต้ อุซเบกิสถาน และก็จอร์แดนโดยทีมชาติญี่ปุ่น อิหร่าน และเกาหลีใต้เองยังคงรักษามาตรฐานในการเป็นทีมระดับหัวแถวของทวีปอยู่ขณะที่อุซเบกิสถาน จอร์แดน สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกได้เป็นครั้งแรกของทีมซึ่งความสำเร็จของอุซเบกิสถานและจอร์แดนนั้นถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการฟุตบอลเอเชียซึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของทีมชาติรองในภูมิภาคในครั้งนี้ทั้งนี้ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก จะมีการเพิ่มจำนวนทีมรอบสุดท้ายเป็น สี่สิบแปด ทีมทำให้โควต้าของทวีปเอเชียขยับเพิ่มขึ้นเป็น แปดจุดห้า ทีมส่งผลให้การแข่งขันในรอบคัดเลือกเนี่ยเข้มข้นและเปิดโอกาสให้ชาติหน้าใหม่มีสิทธิ์ในการสร้างหน้าประวัติศาสตร์ในครั้งนี้มากยิ่งขึ้นครับโดยเฉพาะอินโดที่ตอนนี้กำลังเบียดเสียดคู่แข่งเลยเพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร ฝากไปติดแฮชแท็กให้กำลังใจพวกเขากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงด่วนเลยนะแฟนบอลอินเดียเดือดหลังแพ้ทีมชาติไทยชุดสำรองของอิชิอิในครั้งนี้ โดยทีมชาติไทยชุดใหญ่เองภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นนะครับมาซาอิชิอิโชว์ฟอร์มสุดแกร่งไล่อัดอินเดียทีมแกร่งเอเชียใต้ไป สองต่อศูนย์ โดยหน้าของฝั่งทีมชาติไทยได้สองประตูอย่างสุดสวยจากเบนจามินเดวิชนาทีที่แปดและก็ปรเมศอาวิไลว่าที่กองหน้าจูเบโรอิวตะนาทีที่ห้าสิบแปดสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยนั้นมีคิวบินสู่ประเทศเติร์กเมนิสถานเตรียมทำศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกวันที่ สิบ มิถุนายนโดยงานนี้เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าแต่ละคนนั้นจะว่าอย่างไรกันบ้างทางฝั่งอินเดียครับโดยคอมเมนต์แรกก็ได้บอกว่าเราแพ้ทีมสำรองของทีมไทยแบบนี้มันเป็นไปได้อย่างไรคอมเมนต์ต่อมา ก่อนแข่งโค้ชบอกว่าจะชนะไทย สี่ต่อหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้เกิดอะไรกันขึ้นนะ คอมเมนต์ต่อมาไทยพักผู้เล่นหลักแต่ยังคงชนะเราได้ คอมเมนต์ต่อมาโค้ชควรจะรับผิดชอบแพ้สำรองไทยได้อย่างไรคอมเมนต์ต่อมาโค้ชควรจะออกไปซะแม้แต่ทีมสำรองของไทยก็ยังคงไม่สามารถชนะได้คอมเมนต์ต่อมาเรามีโอกาสทำประตูแต่ก็ใช้โอกาสในครั้งนี้ไม่ได้หมดนะคอมเมนต์ต่อมาความพ่ายแพ้นี้เป็นการกระทบความมั่นใจของเราเป็นอย่างมากคอมเมนต์ต่อมาแท็กติกและก็เทคนิคของไทยนั้นดีกว่าเราเยอะคอมเมนต์ต่อมาผู้เล่นของเราต้องมีวินัยและมีสมาธิกว่านี้คอมเมนต์ต่อมาการผ่านบอลและการเคลื่อนไหวของไทยทำได้ดีกว่าเยอะเลยคอมเมนต์ต่อมาแนวรับของเราทำผิดพลาดกันหลายครั้งจนเสียประตูนะคอมเมนต์ต่อมาเราจำเป็นจะต้องทบทวนแท็กติกของเรากันใหม่ในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมาทีมไทยเหนือกว่าเราทุกด้านเลยทีเดียวคอมเมนต์ต่อมาทีมไทยแสดงให้เห็นแล้วว่าทำไมพวกเขาถึงเป็นหนึ่งในทีมชั้นนำของเอเชียคอมเมนต์ต่อมาเราต้องทำงานกับทีมจุดอ่อนของเราและก็เตรียมความพร้อมสำหรับแมตช์ต่อไปในครั้งนี้ให้จงได้และก็ต่อมานะฮะความพ่ายแพ้นี้สอนให้เรารู้ว่าเราต้องพยายามมากขึ้นนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับแฟนๆก็เดือดนะฮะก็ไม่รู้จะรวมไปถึงการไล่โค้ชหรือไม่ต้องรอลุ้นกันต่อไปในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้โปรแกรมถ้วยเอเชียหรือว่า เอ ซี แอล นะฮะ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยคลอดแล้วตัวแทนไทย สี่ ทีมในการลุยศึกครบ สอง รายการครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งด้านผมโปรแกรมการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League Elite และก็ เอ เอฟ ซี Champions League ทู ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ออกมาในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยมี สี่ สโมสรจากไทยร่วมลุยครบทั้ง สอง รายการได้แก่บุรีรัมย์ แบงคอก บีจีปทุม และก็ราชบุรี โดยการแข่งขันฟุตบอลสโมสรเอเชียในฤดูกาล สองพัน ยี่สิบห้า ภายใต้การดูแลของสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย หรือว่า เอ เอฟ ซี ได้ประกาศโปรแกรมการแข่งขันทั้งสองรายการออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว เพื่อจะให้สโมสรในแต่ละประเทศนั้น สามารถวางแผนการจัดการโปรแกรมในประเทศได้อย่างลงตัวในครั้งนี้สำหรับตัวแทนจากไทยลีกในฤดูกาลนี้มีทีมที่เข้าร่วมทั้งสองรายการรวมแล้วสี่สโมสรได้แก่ เอ เอฟ ซี Champions League Elite รอบ League Stage เป็นบุรีรัมย์รอบเพลย์ออฟเป็นทรูแบงคอก เอ เอฟ ซี Champions League ทู รอบแบ่งกลุ่ม บี จี ปทุม และก็ราชบุรี เอฟ ซี ส่วนโปรแกรม เอ เอฟ ซี Champions League Elite สองพันยี่สิบห้า เพลย์ออฟ สิบสอง สิงหาคม จับฉลากรอบ League Stage สิบห้า สิงหาคม ส่วนรอบ League Stage นะฮะ แมตช์แรกเนี่ย สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายน แมตช์ที่สอง สามสิบ กันยาถึงตุลาคม แมตช์ที่สาม ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ตุลาคม แมตช์ที่สี่ สี่ถึงห้า พฤศจิกายน แมตช์ที่ห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤศจิกายน แมตช์ที่หก เก้าถึงสิบ ธันวาคม แมตช์ที่เจ็ด สิบถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ แมตช์ที่แปด สิบเจ็ดถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ และก็รอบ สิบหก ทีม วันที่ สามถึงสี่ มีนาคม และก็ สิบถึงสิบเอ็ด มีนาคม รอบ แปด ทีม ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก เมษายน รอบรองชนะเลิศ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า เมษายน ส่วนรอบชิงชนะเลิศ สอง พฤษภาคมในขณะนี้ ส่วนทีมร่วมแข่งขันในโซนตะวันออกนั้นก็จะมีญี่ปุ่นนะฮะ วิสเซลโกเบ ซานเบเช่ฮิโรชิมา มาชิดะเซเวีย เกาหลีใต้ก็จะมีอุซานฮุนได กวางวอน เอฟ ซี แล้วก็ เอฟ ซี โซ จีนจะมีเซี่ยงไฮ้พอส เซี่ยงไฮ้เซินหัว ไทยก็จะมีบุรีรัมย์ ออสเตรเลียก็จะมีเมลเบิร์นซิตี้ มาเลเซียจะเป็นยะโฮ ดารุนทักซิม ส่วนทีมเพลย์ออฟผู้ชนะระหว่างเฉิงตูจีนพบกับทรูแบงคอกจากไทย โดยโปรแกรม เอ เอฟ ซี Champions League ทู นะฮะ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ก็จะมี เพลย์ออฟ สิบสาม สิงหาคม จับฉลากรอบแบ่งกลุ่ม สิบห้า สิงหาคม รอบแบ่งกลุ่มนั้น แมตช์แรกเนี่ยวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายน แมตช์สอง วันที่ หนึ่งถึงสอง ตุลาคม แมตช์สาม วันที่ สิบสองถึงยี่สิบสาม ตุลาคม แมตช์สี่ วันที่ ห้า ถึงวันที่ หก พฤศจิกายน แมตช์ห้า วันที่ สิบหก ถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน และแมตช์ที่ หก เป็นวันที่ สิบ ถึงสิบเอ็ด ธันวาคม ส่วนรอบ สิบหก ทีมก็จะเป็น สิบเอ็ด สิบสอง และก็ สิบแปด สิบเก้า กุมภาพันธ์ รอบ แปด ทีมจะเป็น สี่ ถึงห้า และก็ สิบเอ็ด สิบสอง มีนาคม ส่วนรอบรองชนะเลิศวันที่ แปด และก็ สิบห้า เมษายน ส่วนรอบชิงชนะเลิศวันที่ สิบหก พฤษภาคมครับ โดยทีมที่ร่วมแข่งขันในโซนตะวันออกทีมจาก เอ ซี แอล Elite ที่ตกรอบเพลย์ออฟ ผู้แพ้จะเป็นเฉิงตูปะทะกับแบงคอก ส่วนญี่ปุ่นจะเป็นกัมบะโอซาก้า เกาหลีใต้จะเป็นโปฮังซิลเลอร์ จีนจะเป็นปักกิ่งกัวอัน ไทยจะเป็นจากทางด้านของ บี จี ปทุม และก็ราชบุรี เอฟ ซี ออสเตรเลียจะเป็นแม็กคาเทอร์ เอฟ ซี มาเลเซียก็จะเป็นหน้าของฝั่งสลังงอเวียดนามรอการยืนยันกันอีกครั้งฮ่องกงก็จะเป็นโปฮังอ่าไทโปกับอีสเทิร์นนะฮะส่วนสิงคโปร์จะเป็นไบรออนซิตี้เซเลอร์กับแทมเปเนสโซโรเวอร์ฟิลิปปินส์จะเป็นคายาอีริโอริโอทีมเพลย์ออฟก็คือผู้ชนะจากมานิลาสติกเกอร์ฟิลิปปินส์ปะทะกับเซอร์เปอร์ซิบบันดุงจากทางด้านของฝั่งอินโดนีเซียในครั้งนี้ ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันครับก็ฝากไว้ให้กำลังใจพวกเขากันด้วยนะฮะและนี่ก็เป็น เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ